วันนี้ครับเรามาดูแผนรายได้ของบริษัท TheGems Innovation กันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจ e-commerce รายได้จ่ายเป็นรายวินาทีกันเลยทีเดียวครับ และ TheGems นะครับออกแบบมาซึ่งต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆ เพราะนอกจากรายจ่ายที่จ่ายเป็นวินาทีแล้วนะครับ ยังออกแบบแพ็กเกจการลงทุนมาที่เอื้อต่อการทำธุรกิจมากๆนะครับ เราจะมีแพ็กเกจในการลงทุนนะครับถึงสามแพ็กเกจด้วยกัน เป็นการขยายแฟรนไชส์ในเรื่องของสุขภาพและความงามด้วยสินค้านวัตกรรมนะครับ วันนี้ครับแพ็กเกจที่หนึ่งคือแพ็กเกจ S นะครับหรือว่า Silver ใช้เงินลงทุนนะครับคือ สองพันหกร้อย บาท เราจะได้ตัวสินค้านวัตกรรมดูแลถึงระดับเซลล์ไปสองกล่องนะครับแพ็กเกจที่สองก็คือแพ็กเกจ Gold นะครับหรือว่า G ใช้เงินลงทุนนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท เราจะได้สินค้าไปทั้งหมด สิบสอง กล่องด้วยกันและแพ็กเกจที่สามนะครับก็คือแพ็กเกจ เอ็ม ดี หรือชื่อเต็มก็คือ Master Dealer นะครับซึ่งเราจะรับสินค้าไปทั้งหมด สามสิบหก กล่อง ใช้เงินลงทุนอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาทนั่นเอง และธุรกิจที่นี่นะครับเป็นการลงทุนครั้งเดียวตลอดชีวิตที่เหลือคือกำไรเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตไปเลยครับ เรามาดูรายได้ช่องทางที่หนึ่งก็คือค่าแนะนำนะครับยกตัวอย่างวันนี้นะครับเราเป็นตำแหน่ง S เราใช้เงินลงทุนนะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทได้สินค้ามาสองกล่องตำแหน่ง S นะครับแนะนำตำแหน่ง S ด้วยกันนะครับ วันนี้ค่าแนะนำเราจ่ายเป็นรายวินาทีได้รับค่าแนะนำหกร้อย บาทถ้าเราเป็น S เราไปแนะนำตำแหน่ง G ได้รับค่าแนะนำอยู่ที่ สองพัน บาท ตำแหน่ง S นะครับไปแนะนำตำแหน่ง เอ็ม ดี เราจะได้ค่าแนะนำนะครับทั้งหมด สามพันหกร้อย บาทตำแหน่งที่สองครับตำแหน่ง G ใช้เงินลงทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทได้สินค้ามา สิบสอง กล่องตำแหน่ง G แนะนำตำแหน่ง S นะครับได้รับค่าแนะนำหกร้อย บาทตำแหน่ง G แนะนำตำแหน่ง G ด้วยกันนะครับจะได้รับค่าแนะนำ สี่พัน บาทซึ่งจะเป็นค่าแนะนำที่เพิ่มมาจากเมื่อกี้ที่เราเป็นตำแหน่ง S นั่นเองนะครับและตำแหน่ง G แนะนำตำแหน่ง เอ็ม ดี ได้รับค่าแนะนำ แปดพัน บาทซึ่งก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ที่การลงทุนยิ่งเรานะครับเลือกแพ็กเกจในการลงทุนที่สูงขึ้นผลการตอบแทนก็จะยิ่งมากขึ้นนั่นเองครับต่อไปตำแหน่งที่สามครับตำแหน่ง เอ็ม ดี ใช้เงินลงทุนอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาทได้สินค้ามา สามสิบหก กล่องครับลงทุนครั้งเดียวจบตำแหน่ง เอ็ม ดี แนะนำตำแหน่ง S ได้ค่าแนะนำหกร้อย บาทตำแหน่ง เอ็ม ดี แนะนำตำแหน่ง G ได้รับค่าแนะนำ สี่พัน บาทตำแหน่ง เอ็ม ดี นะครับแนะนำตำแหน่ง เอ็ม ดี ด้วยกันได้รับค่าแนะนำนะครับสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาททุกคนลองจินตนาการครับเท่านี้เราแนะนำ สิบ เอ็ม ดี เราได้รับค่าแนะนำสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนั่นเองและเป็นการจ่ายค่าแนะนำแบบรายวินาทีสามารถกดใช้ได้เลยครับรายได้ข้อต่อไปนะครับเป็นส่วนต่างค่าแนะนำซึ่งจะสงวนสิทธิ์ให้กับตำแหน่ง เอ็ม ดี เท่านั้นครับยกตัวอย่างวันนี้เราเป็นตำแหน่ง เอ็ม ดี นะครับและเราสามารถขยายทีมนะครับเราแนะนำตำแหน่ง S เข้ามาได้นะครับเราจะได้ค่าแนะนำนะครับจากตำแหน่ง S เนี่ยคือหกร้อย บาทใช่ไหมครับถ้าตำแหน่ง S คนนั้นนะครับเขาเกิดการขยายแฟรนไชส์แนะนำต่อ S แนะนำ G นะครับจะได้รับค่าแนะนำนะครับตามแผนการตลาดคือ สองพัน บาท แต่จริงๆนะครับบริษัทจ่ายเต็มอยู่ที่ สี่พัน บาท ซึ่งส่วนต่าง สองพัน บาท ก็จะเป็นของตำแหน่ง เอ็ม ดี ทันที และ S มาขยาย เอ็ม ดี ได้ S จะได้รับค่าแนะนำ สามพันหกร้อย บาท แต่จริงๆนะครับบริษัทจ่ายเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ส่วนต่างก็จะ คืนสู่ตำแหน่ง เอ็ม ดี นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าเกิดวันนี้เรามาขยาย S ได้แล้ว S ก็มีการขยายต่อ ขยาย หนึ่ง จี กับขยาย หนึ่ง เอ็ม ดี เราสามารถรับรายได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรายได้ที่เยอะมากๆ ถ้า S เขาขยายซ้าย หนึ่ง จี ขวา หนึ่ง เอ็ม ดี สิบ คู่แล้วครับ เราจะได้ทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาททันที เพราะฉะนั้นนะครับต้องบอกว่านักธุรกิจที่นี่เมื่อรู้แผนการตลาดแล้วส่วนใหญ่จะเป็นตำแหน่ง เอ็ม ดี กันทั้งหมดเลย รายได้ช่องทางต่อไปเป็นค่าคีย์ออนไลน์ ธุรกิจของเรานะครับเป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซ เราจะสงวนสิทธิ์ในการคีย์ออนไลน์ให้กับตำแหน่ง เอ็ม ดี เท่านั้นครับ เอ็ม ดี คีย์ตำแหน่ง S ได้ค่าคีย์ แปดสิบ บาท คีย์ตำแหน่ง G ได้ค่าคีย์ ห้าร้อย บาท และคีย์ตำแหน่ง เอ็ม ดี ได้ค่าคีย์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นรายได้ที่เข้าแบบรายวินาทีนะครับ ยกตัวอย่างวันนี้เราเป็นตำแหน่ง เอ็ม ดี เราแนะนำ S เข้ามาได้ S เขาไม่สามารถคีย์ได้ใช่ไหมครับ ก็ส่งให้ เอ็ม ดี คือเราเป็นคนคีย์ เรานะครับคีย์ S เราได้ แปดสิบ บาท เรามาคีย์ G นะครับ เราก็ได้ ห้าร้อย เรามาคีย์ตำแหน่ง เอ็ม ดี เราได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าวันนี้เรามีตำแหน่ง S เยอะๆ แล้วก็ส่ง เอ็ม ดี ให้เรานะครับ วันละ สิบ คน เราได้แล้วครับ เฉพาะค่าคีย์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยกัน เป็นรายได้ที่เยอะและตอบโจทย์มากๆเลยครับทุกท่าน รายได้ข้อต่อไปนะครับ เป็นค่าบริหารทีมหรือว่าค่าจับคู่นั่นเองครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถ Passive Income ได้เลยตำแหน่ง S นะครับ บริษัทจะจ่ายให้คู่ละ สามร้อย บาท ไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อวัน ตำแหน่งที่สองนะครับ ตำแหน่ง G บริษัทจ่ายคู่ละนะครับ สามร้อย บาทเหมือนกัน ซึ่งจ่ายให้นะครับ หนึ่งวันไม่เกิน สี่หมื่น บาท และตำแหน่ง เอ็ม ดี นะครับ ซึ่งบริษัทจะจ่ายให้คู่ละ สามร้อยสี่สิบ บาท และ Infinity ไม่จำกัดจ่ายแบบไม่อั้นกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับ ตำแหน่ง เอ็ม ดี หนึ่งถึงสามสิบ คู่แรก บริษัทจ่ายคู่ละ สามร้อยสี่สิบ บาท คู่ที่ สามสิบเอ็ด ขึ้นไป บริษัทจ่ายคู่ละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทครับ และบริษัทจะตัดจ่ายคำนวณหลังจากเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ เรามาดูนะครับ วันนี้สมมุติเราเป็นตำแหน่ง เอ็ม ดี เราแนะนำมานะครับ ซ้าย หนึ่ง เอส ขวา หนึ่ง เอส นะครับ บริษัทจะนับเป็น หนึ่ง คู่ จ่ายคู่ละ สามร้อยสี่สิบ บาท กรณีเราเป็น เอ็ม ดี นะครับวันนี้เราก็สามารถรับค่าจับคู่ไปเลยทันที สามร้อยสี่สิบ บาท ถ้าวันนี้ครับซ้ายของเรามี หนึ่ง จี ขวาของเรามี หนึ่ง จี บริษัทจะคิดเป็น หก คู่ จ่ายคู่ละ สามร้อยสี่สิบ บาท คิดเป็นเงินนะครับอยู่ที่ สองพันสี่สิบ บาทนั่นเอง และวันนี้นะครับถ้าซ้ายของเรามี หนึ่ง เอ็ม ดี และขวาของเรามี หนึ่ง เอ็ม ดี บริษัทนับเป็น สิบแปด คู่ จ่ายให้เราคู่ละ สามร้อยสี่สิบ บาท คิดเป็นเงินนะครับอยู่ที่ หกพัน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรายได้ที่เยอะมากๆนะครับ นับแบบไม่จำกัดชั้น กรณีนะครับซ้ายมา หนึ่ง เอ็ม ดี ขวามา หนึ่ง เอส บริษัทจะคิดเฉพาะฝั่งอ่อนก่อนนะครับ ก็คือ หนึ่ง คู่ ส่วนนะครับที่เหลือนะครับ บริษัทจะรอไว้สำหรับการจับคู่ในรอบต่อไปนั่นเองนะครับ ไม่มีการล้างทิ้งแน่นอนครับโดยรายได้ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะแบ่งออกเป็น สอง กระเป๋าด้วยกันนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเงินสดที่เราสามารถเบิกถอนออกมาใช้จ่ายได้แบบรายวินาที แบบวันต่อวันได้เลยครับ และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บริษัทต้องบอกว่าอัจฉริยะมากๆ ให้เรานะครับได้เอาไปคลิกเพื่อทำการกินฟรี auto ship เป็นค่าจัดส่งเคอรี่นะครับและเป็นคะแนนสำหรับการสะสมเพื่อเที่ยวฟรีรอบโลกนั่นเองครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นแผนธุรกิจที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับ TheGems Innovation คุณสนใจรายได้เป็นรายวินาทีติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณครับ